ท่านผู้ชมเห็นอะไรด้านหลังผมไหมมันคือกิจกรรมคริสต์มาสที่จะมาแล้วมาแล้วแหละตอนนี้ก็มันมาแล้ว ใครชอบคริสต์มาสก็ฝากกดไลค์หน่อยดิใครมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกผมด้วยนะท่านผู้ชม Brookhaven Winter Festival ขัดข้องในภาษาอังกฤษนี่เราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชมเท่าที่เห็นก็จะเห็นคริสตัลนะท่านผู้ชมคริสตัลนี่น่าจะเก็บไว้แลกของอะไรหรือเปล่าไหนลองเก็บดิ อะไรเนี่ยอุ้ยเป็น200แต้มเลยเหรอ200แต้มเนี่ยก็จะมีอะไรนี่มีกิจกรรมให้เราทำนะท่านผู้ชมมีไอซ์สเก็ตนะท่านผู้ชมมีสไลด์ลงด้วย อะไรก็ว่ากันไปอันนี้ก็จะเป็นของนะท่านผู้ชมที่เราจะต้องเอาคริสตัลนี่มาแลกนะท่านผู้ชมนะซึ่งจะมีบ้านแล้วก็มีอะไรนี่อันนี้ก็เป็นบ้านเป็น prop นี่ไงที่เราจะเอาไว้สไลด์อันนี้เป็น VIP เหรออันนี้ก็ VIP เหรอฉันมี VIP อยู่แล้วพอดี แต่รู้สึกว่ามันจะมีอัปเดตสัปดาห์ที่2นะอันนี้ก็คอยมารอลุ้นกันว่ามันจะมีอะไรนะท่านผู้ชม นี่มันก็จะมีบ้านนะท่านผู้ชมเป็นบ้านไม้ไหนเรามาลองดูมุมมองสูงๆดิว่ามีอะไรกันบ้างนี่ไงมีลานกิจกรรมที่ผมได้เคยเดาไว้เว้ย แล้วเราจะไปดูว่ามันจะเล่นอะไรยังไงนะนี่คือหน้าตาบ้านที่น่าจะเติมเอานะท่านผู้ชมนะซึ่งมันก็น่าจะ399 Robux นะท่านผู้ชมก็จะเป็นเซตคริสต์มาสนะท่านผู้ชม Exclusive Vehicle ก็น่าจะเป็นแบบเซตรถนะไม่รู้ว่ามีกี่คันนะแต่399 Robux กันเลยทีเดียวหมดเขตภายใน13วันนอกนั้นก็ไม่รู้ว่าจะมีขายอีกหรือเปล่าทุกวันนี้ทำไมมันมีของ limited มาหลอกล่อผู้เล่นเราวะไม่เหมือนสมัยก่อนไม่ค่อยมีอะไรใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็นไอซ์สเก็ตนะท่านผู้ชมสเก็ตเราไม่มีแล้วขึ้นมา เราก็เล่นได้นะท่านผู้ชมนะก็ สามารถเล่นแล้วก็เก็บคริสตัลไปด้วยได้นะเก็บคริสตัลไปแลกของนะท่านผู้ชม คลิปนี้ผมก็จะพามาชมพื้นที่เป็นซะส่วนใหญ่นะ แต่มันมีให้มีด้านล่างด้วยเหรอเนี่ย ดีเราสามารถสไลด์มาด้านล่างได้ด้วยนะท่านผู้ชม เหมือนเล่นสกีนี่มันก็ได้แต้มนะเพื่อเอามาแลกของได้ ว่ะอันนี้มันจะไปทะลุน่าจะด้านโน้นนะ ว่ะ ดูดินี่น่าจะมาทะลุด้านนี้ นี่แล้วก็เก็บคริสตัลนี่ไป นี่ถ้าขึ้นแบบตีลังกาเก็บไปอันนี้ก็จะเป็น มันจะเป็นบ้านนะท่านผู้ชมบ้านที่เราสามารถแบบซื้อได้เติมมันก็น่าจะแยกกับเซ็ต gift set นี่ป่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันไหนลองกดซื้อไปดิ ไม่ซื้อดิเผื่อมันซื้อทำไง เข้ามาในบ้านก็จะเป็นบ้านไม้สไตล์ ยุโรปน่าจะบ้านทรงนี้น่าจะอยู่แถวสวิตเซอร์แลนด์นะท่านผู้ชม นี่ดูดิมีขอบๆก็จะมีหิมะเราน่าจะขึ้นไปชั้นบนไม่ได้นะเพราะว่าเอ้าขึ้นได้เฉยคือผมนึกว่าขึ้นไม่ได้นี่ไง เป็นการรีวิวบ้านก่อนซื้อนะท่านผู้ชมใครไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ส่วนผมก็ถ้ามันขึ้นไปดูได้หมดก็ <laughs> ได้เห็นแล้วก็ไม่ต้องซื้อใช่ไหม <laughs> ก็เรียกแบบเรียกว่ามารีวิวบ้านก็ได้อะไรเงี้ยใช่ไหมวะ เออไปเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้าง อันนี้เป็นรถอะไรเนี่ย รถนี่ให้แลกหรือให้ซื้อวะ ไหนวะ ไม่มีรางวัลน่าจะอยู่ในเซ็ตซื้อเอา 2,500อันนี้แลก อันนี้เป็นหมื่น <laughs> ค่อยแลกบ้านได้ เออ ไปเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวแต้มเราค่อยมาเก็บแล้วกัน เก็บคิดเต้านะท่านผู้ชมนะ นี่ อันก็เป็นรถไฟนะนั่งได้ปะวะ เฮ้ยนั่งได้
Wow.
นี่มันลานกิจกรรมนี่วะสุดยอดเลย เออบางทีท่านผู้ชมอาจจะเห็นผมเก็บได้เยอะนะท่านผู้ชมผมมี game pass VIP เว้ย มันคูณ2มันก็เลยได้แต้มเยอะหน่อย เวลาเก็บทีนึงได้ทีละ200นะ ผู้เล่นธรรมดาอาจจะได้แบบ ทีละเท่าไหร่ทีละ101อะไรเงี้ย เออ อันนี้ก็จะเป็นแช่น้ำอุ่นนะ สามารถเปิดเป็นแสงสีได้ เออ ไปสบายสไตล์คนหน้าหล่ออย่างเรา เอ๊ะ ตรงนี้มันก็สไลด์ให้เราเงี้ย นี่มันได้อยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นอะไร เป็นที่ที่แบบพบปะสังสรรค์กัน สามารถมาจัดปาร์ตี้ได้อะไรเงี้ย เออ ดูบรรยากาศแบบอยู่เฉยหิมะจะตกปะเนี่ย แต่ดูบรรยากาศมันรู้สึกแบบฟ้ามันแบบไม่โปร่งใสใช่ไหม เพราะว่ามันเป็นที่หิมะตกอะไรแบบเนี้ยท่านผู้ชม เออ อะไรนี่มี obby ด้วยเหรอ ไหนอะ obby อะฮัลโหลกระโดดไงอะ จะบอกนะกระโดดขึ้นไปนี่เหรอ อ๋อเป็นต้นคริสต์มาสที่แบบเราสามารถ กระโดดเป็น obby ได้ กระโดดยากอยู่นะ อันนี้ Roblox นะไม่ใช่แบบ obby นะ ไหนผมลองขึ้นไปดิ โอเค พูดถึงยอดคิดเต้าอันนี้ได้กี่ล้านแต้ม ได้เท่าเดิมนะมาถึงนี่พอดี แล้วลงไงวะเนี่ย ลงน่าจะกระโดดลงนะท่านผู้ชมนี่ เออ อันนี้ก็จะเป็นที่สไลด์นะท่านผู้ชม ที่สไลด์ผมยังไม่มีผมสไลด์ได้ปะเนี่ย ไหนมันดูในกระเป๋าดิ กระเป๋าของใหม่ อันนี้จะมีของในกล่อง prop ที่เป็น prop อ่ะ นี่ไงหมวดคริสต์มาสที่มีอัพมาใหม่นะท่านผู้ชม พวกนี้ก็น่าจะได้จากกิจกรรมหมดนะท่านผู้ชม ส่วน VIP ม้าอันนี้ผมมี ม้านั่ง ม้าโยก ผมมีอยู่แล้ว เออ ประมาณนั้น ผมมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเราอยากขึ้นไปเล่นเราก็ขึ้นไปเล่นได้นะ เขาก็เอามาตั้งตำแหน่งห้างเหมือนเดิมเนาะท่านผู้ชมใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีที่สไลด์ เอ้า แต่เราก็สามารถคลิกเอามาเล่นได้เหรอ ทั้งที่เรายังไม่ทำกิจกรรมได้ ก็สไลด์ลงไป โอ้โหชนไปมั่วแล้ว เอ้ยได้แต้มด้วยได้แต้มด้วยบังคับค่อนข้างยากนะ ขี่ขึ้นแบบนี้ได้ป่าวะ ขี่ขึ้นไม่ได้ มันหันหน้ากลับเวนกรรม ใช่ไหม ขี่ขึ้นได้ เรามันซนอยู่แล้ว พอละ มา มีอะไรให้เราทำอีก อันนี้น่าจะ นั่งกับเพื่อนได้4คนหรือเปล่า 3-4 คนอะไรก็ว่ากันไป ก็กดปุ่มแดงมันก็จะ น่าจะลื่นถลายลงไปหรือเปล่า กดดิ ปิชโอ้โหไปแล้วไปแล้ว โอ้โหโอ้โห แต่ผมก็อยากได้กว้างกว่านี้นะแต่ก็ดีกว่าที่จะไม่มีอะไรให้เราเล่นแบบนี้ พูดง่ายๆก็ดีกว่าไม่มีใช่ แต่ผมก็ยังอยากได้เยอะกว่านี้ยังอยากได้ใหญ่กว่านี้เอ้าบ้านแคมป์ที่ จุดที่28มาโผล่เนี่ยอ๋อนี่คนละหลังนะ อู้ลานเฮลิคอปเตอร์นี่ไงห้างกับปั๊มน้ำมันเราอยู่นี่ท่านผู้ชมโอ้โหอัปเดตมาแบบเท่าภูเขาลูกฝั่งทางนู้นเลยนะ เขาน่าจะเอาไว้ทางนู้นมันก็ไม่ใช่จุดเด่นนะท่านผู้ชมเพราะว่าคนส่วนมากจะมีอยู่จุดเกิดแล้วก็เห็นอะไรแบบนี้ มันก็จะแบบ เข้าถึงได้ง่ายอะไรประมาณนั้นเขาเลยเลือกแบบไว้นี่นะผู้พัฒนา อะไรก็ว่ากันไปเท่าที่ผมคิดนะ โอเคโอเคมีอะไรอีกหรือเปล่านี่ไงแล้วก็กดนี่คิดตัน คลิปนี้ก็จะพามาชมนะว่ามันมีอะไรกันบ้างนะท่านผู้ชม กิจกรรมก็ง่ายๆแหละท่านผู้ชมเราสามารถเก็บนั่นนู่นนี่นะ เพื่อมาแลกบ้านแต่ผมว่าบ้านหลังนี้มันบ้านฟรีหรือบ้านเติมวะ ทำไมเขาให้เข้าดูทุกซอกทุกมุมวะ นี่ถ้าที่ผมกดดูท่านผู้ชม มันใช่บ้านหลังเดียวกันป่าวกับบ้านหลังเนี้ยที่เราสามารถกดซื้อได้ แต่ผมอยากรู้ว่าแพ็กเกจนี้มันได้อะไรบ้างวะ นี่ไงได้ SUV 2289เอาคนนี้ขาย289แต่นี่ทำไมขาย399วะอ๋อ289ถ้าเกิดว่าเราซื้อภายใน13วันมันจะได้289จะได้รถ SUV ด้วยรถใหญ่ๆเนี่ยเห็นไหมรถลุยหิมะ อ๋อโอเคแล้วก็เราก็จะได้บ้านด้วยอะไรประมาณนั้น แต่ผมก็จะรอแลกบ้านหลังฟรีนะท่านผู้ชมนะก็มาแลกเอานะก็ทำกิจกรรมไม่ยากเลยเก็บคริสตัลประมาณเท่าไหร่รวมทั้งหมดอันนี้ 1,000 2,000 3,000 กลายเป็น 5,000 15,000 นะ15,000ก็ลองมาวิ่งวิ่งเก็บดูนะท่านผู้ชมมาสไลด์สเก็ตบอร์ดอะไรก็ว่ากันไป รถสไลด์ลงจากนู่นก็ได้แล้วเล่นเจ็ตเล่นสกี เขาเรียกอะไรนะเล่น ice skate ice skating นี่เห็นไหมเขาเขียนแต่ผมก็ไม่รู้ผมก็พูดไปเรื่อยไปเปื่อย เจ็ตสกีนั้นอันนั้นในน้ำนี่เห็นเลยแล้วก็สไลด์เล่นเหมือนแล้วก็จะได้แต้มบวกๆไปเรื่อยๆแล้วก็เก็บคริสตัลเราก็น่าจะได้แต้มอีกอันนี้ก็จะเป็นตู้โทรศัพท์อันนี้ทำไว้ทำไมวะเนี่ยอ๋อที่ทักไปที่ลับก็ยัง ไม่เอาออกเนี่ยว่าก็จะมีหลอดไฟประดับนะท่านผู้ชมผมลองเปลี่ยนไปตอนกลางคืนนี่ว่ามันจะเป็นบรรยากาศยังไงวะ นี่กลางคืนก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้ประมาณนี้ก็จะมีไฟ เห็นไหมสวยงามนะเขาจัดใหญ่มากเลยท่านผู้ชมก็สามารถเล่นกับเพื่อนได้ในช่วงนี้สมัยนี้เขาอัปเดต map ไม่เหมือนแต่ก่อนนะท่านผู้ชมทุกวันนี้มันมีอะไรแบบมากมายมากกว่าเดิมแล้วก็ท่านผู้ชมก็เข้ามาเล่นด้วยก็ได้นะ เพราะว่าแบบผู้พัฒนาทำบางทีมันก็อาจจะเงียบๆใช่ไหมล่ะแต่คริสต์มาสผมว่าไม่เงียบแน่นอนหลายๆคนน่าจะรู้จักเทศกาลนี้เห็นไหมก็จะเป็นท้องฟ้าสีม่วงๆอะไรมีแสงอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจอันนี้ก็จะมาเล่านะก็จะไม่มีอะไรมาก ในส่วนสะพานอันนี้เดี๋ยวขอนอกเรื่องแป๊บนึงทำไมมัน อันนี้วะมันทางตัดโค้งแบบมุมฉากอย่าบอกนะอันนี้เข้าไป แบบที่ผมคิดหรือไม่ไหนผมลองไปนี่ดิจะบอกนะมันตัดเข้าสะพานเลยเงี้ยเหรอมันตัดเข้าใต้สะพานแบบนี้เลยเหรอท่านผู้ชม ตัดเข้าสะพานแบบนี้อ๋อ <laughs> ตัดเข้าสะพาน ไม่ใช่ตัดเข้าสะพานตัดเข้าภูเขาอันนี้ก็จะเป็นช่องๆนะท่านผู้ชมนี่ ทำให้ระบายอากาศอะไรก็ว่ากันไปอ๋อมันจะทำถนนออกมาแบบนี้มันไม่ได้ตัดถนนออกเพราะว่าลานกิจกรรมนี่มันเป็นแบบภูเขาทั้งลูกอะไรเงี้ย ถือว่าโคตรใหญ่กันเลยทีเดียวมีลานจอดฮอผมอย่างชอบเลยใครมี game pass ก็มาเล่นฮอดูกันได้เห็นไหม สามารถ spawn เครื่องบินเจ็ตได้เหรอ ไม่มีอันนี้ด้วยผมเอ้าโอเค นี่ไงที่ผมเติมไว้แต่ก่อนนะที่ผมซื้อแล้วเนี่ย ไม่ใช่ดิผมซื้อพรีเมียมดิมันจะได้อันเนี้ยรถขี่กวางอะไรเงี้ย น่าสนว่ะ นี่อุ้ยบ้านหลังนี้มีสระน้ำด้วยผมยังไม่ได้ขึ้นมาดูเลย วันน่าสนใจดีนะผู้ชมถ้าใครชอบก็อย่าลืมที่จะมาลองเล่นกันโอ้ my god โอ้ my god <laughs> ขี่สบายสบายโอเคกิจกรรมก็มาทำกันนะท่านผู้ชมนี่ลงไปกวางลงถนนไปเลย ถือว่าน่าสนใจนะผู้ชมนะก็จะประมาณนี้ใครชอบก็อย่าลืมที่จะลองมาเล่นมาทำกิจกรรมกันดูนะมันจะมีอีกอาทิตย์หนึ่งนะผมแนะนำให้เก็บคริสตัลไว้เยอะๆเหลือๆก็ได้เพราะว่าเผื่อ week ที่2สัปดาห์ที่2นี่เผื่อมันมีอะไรมาให้แลกเป็นไรวะนี่มันคุมอะไรไว้เนี่ยคุมเก้าอี้ไปเหรอเนี่ยดูดิมันจะแจกอะไรนี่เหมือนอะไรไม่รู้ดูไม่ออกอ่ะไม่มีอ่ะเขาคุมแต่ผ้าไว้ มันจะมีของ 3-4 อย่างตามนี้คิดว่านะอันนี้น่าจะเป็นเหมือนบ้านเลยเว้ยเป็นฐานบ้านหรือเปล่าวะ มองไม่ออกเหมือนกันนะท่านผู้ชมก็เดาๆกันได้คอมเมนต์บอกผมก็ได้นะ ก็จะประมาณนี้สำหรับกิจกรรมลองมาเล่นดูมี obby ให้กระโดดมีไอซ์สเก็ตมีที่สไลด์ลงมาจากภูเขาเขาเรียกอะไรลืมไปแล้วท่านผู้ชมวันนี้ก็ขอจบคลิปเท่านี้นะถ้าใครชอบก็ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมโอเคไปแล้วก็ผมบ๊ายบายจัดไปโอเคไปแล้วไปแล้วไปเร็วไปเร็ว